วันนี้นะคะชีได้รับคำท้าจาก OP Channel Fun Fun ค่ะ ให้มาทำภารกิจ Beauty Challenge แต่ก็ไม่รู้ว่าภารกิจอะไรค่ะ ไปดูกัน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนใน OP Channel Fun Fun นะคะ อชิ อชิตาค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะชีได้รับคำท้าค่ะก็คือ Beauty Challenge Speed Beauty for Summer ค่ะ เขาบอกว่าจะมาทำนายความเป็นตัวคุณที่แตกต่าง แล้วคือนัดชีมาเช้ามาก และชีทำผมมาใหญ่มาก แล้วบอกว่าห้ามแต่งหน้าทำไมต้องห้ามแต่งหน้าพี่ไม่เข้าใจ
ก็วันนี้เดี๋ยวมีภารกิจให้ชิทำก็คือเดี๋ยวมีเวลาแต่งหน้าห้านาที
อีหยังวะ
ฮึ
ห้านาที
ใช่ อะไร
เฮ้ย ลิปสติกรุ่นใหม่ของ OrientalPrincess เฮ้ยชีอยากลองมาก นี่คือชีจะได้ใช้กับตัวนี้ใช่ปะ
ใช่แต่ว่ามีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น คิดว่าทำได้ไหม
โหดมากอะแต่บอกเลยว่าได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่product ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือ OrientalPrincess นะคะ Beneficial นะคะ Automatic Matte Lip Pencil ค่ะ ซึ่งมีสี่สีด้วยกันนะคะ คืออย่างตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชัด ติดทนนะคะ เป็นเนื้อ matte แล้วก็พกพาง่ายด้วยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยชีว่าต้องถูกใจสายมูแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีคำทำนายข้างในด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา create สีลุคด้วยสีสีนี้กันเลยนะคะ แต่ว่าโจทย์มันคืออะไรอะคะ ได้เลย งั้นเรามาดูกันที่สีแรกก่อนเลยนะคะ สีแรกก็จะเป็นเบอร์สิบอันนี้เลยนะคะ สีนี้สวยมาก เราจะเลื่อนลงมาอย่างนี้เลย ซึ่งคำทำนายมันอยู่ข้างในนะคะชวบนี่เขาเขียนว่าสีชมพูนูดนะคะสำหรับสาวหวานอบอุ่นมีเสน่ห์อ่อนโยน เรียกได้ว่าเป็นสาวในฝันของหนุ่มๆหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เธอเนี่ยจะเป็นคนมีความฉลาดรอบรู้นะคะ ทันคนแล้วก็กล้าเปิดเผยด้วย จริงใจกับคนรักนะคะ แล้วก็เอาใจใส่ take care คนรักเป็นอย่างดี มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยดีกว่าชวบอยากแต่งแล้วเนี่ยอุ้ยแพ็กเกจน่ารักมาก คือมันจะเป็นแบบว่าแท่งอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลย สีก็จะเป็นสีเดียวกับลิปข้างในเลยนะคะ จะเป็นสีนูดอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเบอร์สิบนะคะ แล้วมันก็จะเป็นหมุนอย่างนี้ค่ะ หมุนได้ อ่า เป็นไงล่ะ
ห้านาทีจับเวลาเริ่ม
เฮ้ย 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 ยังไม่ทันอะไรอ่ะจับจับแล้วจริงๆเหรอเนี่ยเย้
ยอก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เริ่มต้องรีบละ
เริ่มต้องรีบละกลัวไม่ทันแล้ว
เหลือสองนาทีครึ่ง
เฮ้ย
ผ่านไปแล้วสี่นาที
เฮ้ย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 เหลือกี่นาทีนะ กล่องเกิ่งไม่แกะให้เลยนะเราอะ
สิบวิสุดท้าย
เฮ้ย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 
มีเวลาทำลิปสิบวิเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหมดเวลา
ทำไมเรากดดันน่ะ แก้ได้ไหมยขอลบนิดนึงได้ไหมย สีที่สองนะคะก็จะเป็นสีเบอร์ สิบเอ็ด เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีออกพีชพีชนะคะ ก็คือสีส้มอมชมพูนั่นเองนะคะ ซึ่งชีเนี่ยก็เปลี่ยนสีชุดนะคะ ให้เข้ากับสีลิปตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายด้านในกัน ตึงตึงตึง นี่คำทำนายนะคะเขาบอกว่าสีพีชนะคะจะเป็นสาวรักสงบนะคะ แต่ถึงลบไม่ขาด อ้าวไม่ ไม่มีใครไม่มีใครทักหน่อยเหรอ <laughs> สีนี้นะคะเป็นสาวรักสงบหลงไหลธรรมชาตินะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ เดี๋ยวเราจะมาทาลิปสีนี้กันเลยนะคะ แกะมาเลยดีกว่าช่วย นี่ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าจริงๆตัวแท่งลิปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามสีของแต่ละสีนะคะ ให้มันเหมือนสีด้านในเนาะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนเดิม ซึ่ง มีกติกาอะไรไหมคะทีมงาน ง่าย
หนึ่งนาทีจับเวลาเริ่ม
เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ทันได้ตั้งตัว
เดี๋ยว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 ต้องใช้มือซ้ายสิบวินาทีใช้มือซ้ายเขียน
เฮ้ย
เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม
พี่มือซ้ายใครจะไปถนัด
สองหนึ่ง
ง่ายง่าย ขอท่าใหม่ได้ไหมอะท่าใหม่อีกละ สีที่สามนะคะก็จะเป็นเบอร์สิบสองค่ะ จะเป็นสีส้ม สีส้มนะคะเขาบอกว่าจะเป็นสาวเปรี้ยวซ่ารักอิสระนะคะ แล้วก็ชอบความสนุกสนานรักเดียวใจเดียวด้วย ชิล
พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้ว
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม
สอง หนึ่ง ไปเร็ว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 ห้าวิห้าวิห้าวิสุดท้ายแล้ว
ที่ทำได้ที่ทำได้
ห้า สี่ สาม สองหมดเวลา
ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาต่อกันที่สีสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็จะเป็นเบอร์ สิบสาม นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีแดงสดค่ะ นี่เลย ซึ่งสีนี้เนี่ยจะชื่อว่า Fall in Love นะคะ เขาบอกว่าสีแดงนะคะ คือเป็นสาวที่มีบุคลิกร้อนแรงนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง ทำให้หนุ่มๆอยากเข้าใกล้นะคะ แล้วก็เวลาที่เธอตกหลุมรักเนี่ย เธอจะยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ใจหนุ่มคนนั้นมาครอง ตรงนี้แต่ว่าสีแดงสีนี้เนี่ยมันไม่ใช่สีแดงที่น่ากลัวนะคะ มันจะเป็นสีเหมือนแบบแดงอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวชีจะมาสวอตทั้งสี่สีให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะ ถึงเวลาที่เราจะทาลิปเบอร์ สิบสาม กันแล้วนะคะ คิดว่าคงไม่มี challenge แล้วแหละเนาะ
ใช่เพราะตอนสุดท้ายอยากให้จบแบบสวยๆ
ใช่ไหม
happy happy
เป็นนางเอกใช่ไหมล่ะ มา เฮ้ยนี่กลัวนะเนี่ย พอจะหยิบทาปุ๊บเนี่ยต้องมีอะไรตลอดเวลาเลยมีแน่ๆ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแน่เลยอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง แกล้งมันเนี่ย ได้ เอายัง
ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
คือแบบชีชอบลิปรุ่นนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่แห้งค่ะ แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายนะคะ สีติดชัดด้วย แล้วก็พกพาง่ายค่ะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ก็จะช่วยบำรุงริมฝีปากของเราเนี่ยให้เรียบเนียนนะคะ แล้วก็แบบว่าสีเด่นชัดแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ OrientalPrincess ทุกสาขา ในราคา สามร้อยห้าสิบห้า บาทเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้เนี่ยชีมีมาแจกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามใน YouTube ก็คือว่าให้คอมเมนต์มาค่ะว่าคุณชอบอชิทาลิปสีอะไรมากที่สุดตั้งแต่เบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และเพราะอะไรนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนี้เนี่ยชีขอมาสรุปกันให้ฟังกันอีกทีเลยว่าภารกิจในวันนี้เนี่ยชีทำได้แค่ สอง อันเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วชีทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าทีมงานแกล้งชีเลย คืออันที่เป็นแต่งหน้า ห้า นาที ก็แบบเกือบจะได้แล้วนะคะ แล้วก็ทาลิปมือซ้าย เฮ้ย เป็นอะไรที่ยากมากเลยอะพี่ แล้วก็อีก สอง อันที่ทำสำเร็จนะคะ ก็คือการทาลิป สอง สี ombre กันนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือการทาลิป สิบ วินาทีนะคะ ด้วยลิปรุ่นนี้เลย ซึ่งมันดีงามมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้